เอาละหลังจากที่เราเล่นไปครั้งก่อนนะครับทำให้เรารู้ว่า ตังเรามันได้น้อยมากเลย แต่ว่าตอนนี้ตังผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากทำให้ผลไม้เนี่ยมันเพิ่มมูลค่านะแต่ว่าตอนนี้มีสัตว์เลี้ยงที่โอ้ mythical 8 ล้านกันเลยทีเดียว ขอซื้อหน่อยแล้วกัน เนี่ย อ้าวแทบจน หลังจากที่เราเพิ่มมูลค่าของผลผลิตเรานะ ก็คือมันทำให้เงินเราได้เยอะมากเลย หลังจากที่ฟ้าผ่าแล้วก็มันเปียกไง <laughs> ฟ้าผ่าแล้วทำให้มันเปียกทำให้มูลค่ามันเพิ่มสูงมากเลย โอ้ดูดิ โอ้ดูนั่นดิ เรามีของที่โคตรดีเลยนะ นี่เมล็ดซีดมันเป็นผลไม้ที่แพงที่สุดก็ว่าได้ขอปลูกไว้ข้างๆแล้วกัน มาครับ เราวางไข่ไว้โอ้ทำไมตัวเล็กอะ <laughs> เฮ้ยทำไมฟองเล็กยังเลยวะ แย่เลยแย่เลย มาดูภารกิจของเรา ดูหน้า โอ้ ว้าว ตอนนี้เรามีอะไรวะเนี่ย114เราต้องการ อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ อีกเยอะอีกเยอะ อุ้ย ใกล้ได้เวลาแล้ว เราจะเปลี่ยนผลผลิตแล้วนะ เพราะว่าราคามันต่ำและ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย บัตรลิตมันต่างจากมูลลิตไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอู้บานาน่าเอาเลย อุ้ยอู้เงินแค่นับล้าน ไม่พอที่จะซื้อ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว เฮ้ย23 ล้าน ของดี เรามีตังค์ไม่พอ ไม่นะทำไงดีเนี่ย ขายให้นกฮูก สำหรับมูลลิตของเรา เอ๊บ ได้ปะ อู้15 point เลยเหรอ อ๋อคูณ3ได้คูณ3จากบัตรลิตใช่ปะอ่ะลองมาดูใน seed pack เราสามารถได้อะไรบ้าง นี่ ดูนะดูนะ ปึ๊บ กด skip ไป ฮะ Nice Shade คืออะไรวะ Nice Shade คืออะไร ระดับ rare Go Shroom ลองดูว่ามันจะ มีอะไรแตกต่างไหม Grow Shroom เอาไปเพื่อน เพื่อนเอาเป้าผมให้ นี่เอาเป้าเอาเป้า เราให้ทุกอย่างเลย เนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็น request accept เอาให้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้ย เขาให้อะไรไม่รู้ เก็บไปก่อนเลย ว้าว Dragon Fruit เฮ้ย นี่แหละครับ การที่เราจะ <laughs> ผูกมิตร เราต้องไปผูกมิตรนะครับเพื่อที่เราจะได้ เพื่อนที่ดี <laughs> ว้าว เขาให้เราเยอะมากเลย โอ้ thank you very much นะเพื่อนนะ ขายเลยแล้วกัน ของดี โอ้9 <laughs> ล้าน เอาดิ my gosh ขอขอบคุณนะครับน้องๆที่ให้ผลนะให้ผลไม้มา ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ กดให้มา หลายคนนะหลายคนบางคนก็ให้สัตว์เลี้ยงมานิดนึงเดี๋ยวเราไปฟักไข่ดีกว่า พอดี ได้แมลงมาสองฟองนะขอให้ได้ขอให้โดนแมลงปอ อยากกินแมลงปอทอด หอยทาก เอามาทำไมเนี่ย แมลงปอทอด สาธุ เอียงอมมะละกึก มะละกึกคืออะไรวะเนี่ย มดเหรอ มดหรือแมงมุมเนี่ยนางพญาผึ้ง please please Queen Bee Queen Bee เอากดไม่โดนเหรอเมื่อกี้ Queen Bee Queen Bee ขอบคุณมาก ได้เวลาที่เราต้องสุ่มนะครับ มาหน่อยเหอะตริช กุหลาบนะครับ เราค่อยเอามา craft ก็ได้นะ กุหลาบเนี่ยคือแบบ 1.4 กิโลกรัม นะครับมันต้องอันใหญ่อะ ต้องติดสถานะแล้วก็อันใหญ่ด้วยเราถึงจะมา craft ได้ skip skip ไม่เราจะไม่ skip ดีกว่านะเฮ้ย อะไรอะ purple dahlia ใช่ป่ะ foxglove อีกแล้วไม่เอาครับ หมายเอา foxglove อีกแล้ว <laughs> เอาดี ลองดูว่า30กว่าซองเนี่ยเราจะได้ของดีๆหรือเปล่า เฮ้ย lilac ระดับ Legendary Pink Lily ก็ยังดีนะมันจะได้แบบของราคา แพงๆหน่อย อันนี้มีแต่ uncommon นะ ดอกกุหลาบ โอเคเลยเปิดหน้า seed shop ดูดิ มันจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงได้เลยเนี่ย mythic เนี่ย Purple Dahlia เนี่ยเห็นไหม โอเคเลย มันมีโอกาสได้อย่างอื่นปะเนี่ยอ้าวโรชแมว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  เฮ้ยน้อง Popcat Popcat คือที่แบบเฉียดเงินปะ900 ล้านเนี่ยน้อง Popcat เอามาให้ทั้งนั้นเลยเนี่ยใจเย็นนะใจเย็นนะเนาะใจเย็นนะพี่เปิดไข่กันเอ้ยพี่เปิด ดอกไม้กันแป๊บนึง ใจเย็นนะน้อง หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนโอ้โหหนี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  กระบองเพชรเราจะมาปลูกดีปะ ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะเอ้ย หมีผึ้ง <laughs> หมีผึ้ง หมีผึ้งหมีผึ้ง เห็นน้องเขาบอกว่าหมีผึ้งมันดีกว่านางพญาผึ้งอ่ะไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าความสามารถมันมีอะไรบ้าง
ป่ะพี่ชาย
น้องเขาให้เราไปไหนอ่ะน่าจะดูสวนปะใช่ปะ ตามไปก่อนแล้วกัน คือแบบ สวนเนี่ย สวนแบบน้อยมากเพราะว่าสวนน้องเขามี ราชินีผึ้ง3ตัวนะแล้วก็แมลงปออีก2ตัวและดูการจัดสวนของเขาสิ ไม่เอาอะไรละ นี่ขนาดน้องเขาปลดล็อกยังไม่เสร็จนะเนี่ย น้องเขามี แบบมีแต่ตัวโหดๆอ่ะ ถ้าปลดล็อกครบทั้ง8ตัวนะดูดิ รวยบอกเลยว่ารวย นี่ มีราชินีผึ้งด้วยเนี่ยเห็นปะน้องเขายังปลดล็อกไม่เสร็จแต่ว่าน้องเขาให้เรา ครับด้วยความเกรงอกเกรงใจ แล้วก็กดรับไปครับ <laughs> กดรับไป อย่างทันท่วงทีแล้วเราก็ได้ราชินีผึ้งในที่สุดนะครับ